สวัสดีครับพี่น้องผมมาแล้วมาแล้วรายการม่วนครบรสกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้มหายศพาเที่ยวพาพี่น้องมาสัมผัสบรรยากาศ ข้างแม่น้ำมูลในเขตตัวเมืองอุบลราชธานี ชมสะพานข้ามแม่น้ำมูลฝั่งอุบล เห็นไกลโพ้นคือฝั่งวาริน นี่คือติดกับตลาดใหญ่ครับพี่น้อง ติดกับตลาดเทศบาลสามหรือว่าตลาดใหญ่มาเบิ่งบรรยากาศของน้ำแม่น้ำมูลขึ้นบ่ขึ้นครับ ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับ กะน้ำยังทรงๆโตครับบ่ทันขึ้น สูงหลายแต่ว่ากะมีไม้ใบไม้มีสิ่งต่างๆที่น้ำพัดมาล่ะครับนี่ น้ำก็กลายเป็นสีปูนสีขุ่นนะครับในช่วงฤดูฝนนะครับ ตรงกันข้าม นี้คือสะพานเสรีประชาธิปไตยเป็นสะพานข้ามแม่ลำน้ำมูล ฝั่งอุบลไปยังฝั่งวารินนะครับ เห็นไกลสุดโพ้นเป็นอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ น้ำก็ไหลเชี่ยวอยู่พอประมาณนะครับ นี่คือตลาดนะครับ ตลาดสด ตลาดเทศบาลสาม หรือว่าตลาดใหญ่นะครับ ให้พี่น้องได้มาจับจ่ายซื้อข้าวซื้อของกันนะครับ แล้วก็ริมฝั่งของแต่ละฝั่งเพิ่นกะสร้างเป็นถนนหนทางนะครับ เป็นแก้มลิงที่ดูสวยงามเพื่อป้องกันการกัดเซาะของแม่น้ำล่ะครับพี่น้องนี่คือลำน้ำมูล แล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วยังได้ประโยชน์จากการขยายพื้นที่เป็นทางลัดนะครับ เป็นสถานที่ในการออกกำลังกายต่างๆล่ะครับ นี่เพิ่นได้พัฒนาบริเวณที่เป็นริมฝั่งแม่น้ำนะครับ ที่ปล่อยเป็นน้ำที่น้ำท่วมนะครับ เป็นเกาะเป็นต้นไม้เป็นใบไม้เป็นพุ่มหญ้าขึ้นนะครับ ซึ่งกะบ่สวยงาม ทางหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนเพิ่นก็ได้ปรับพื้นที่นะครับ เป็นถนนหนทาง เป็นถนนเลาะเลียบฝั่งแม่น้ำมูลนะครับ นี่ก็ถือว่านี่นี่คือพี่น้องครับ นี่สวยงามเลยครับ แล้วก็ผ่านใต้สะพานเสรีประชาธิปไตยกับไปจนถึงวัดสุปัตไปถึงท่าวัดสุปัตนะครับ เพิ่นได้พัฒนารูปแบบต่างๆ การคมนาคมสัญจรไปมาบ่ว่าจะเป็นทุกทางจักรยานมอไซค์รถใหญ่รถยนต์ได้มีการหลบหลีกนะครับ ลดปัญหาการจราจรนะครับ นี่สำคัญเลย มหายศพาเที่ยวนำเสนอบรรยากาศนะครับ สะพานเสรีประชาธิปไตยข้ามลำแม่น้ำมูลนะครับ ถือว่าเป็นบริเวณจุดที่กว้างอยู่พอสมควรล่ะครับ ฝั่งอุบลกับฝั่งวาริน นี่คือบรรยากาศนะครับ ในตอนเช้าๆที่มหายศพาเที่ยวมาตลาดก็เลยได้มีโอกาสได้นำเสนอนะครับ จุดแลนด์มาร์ค จุดเช็คอิน หรือสถานที่ที่สำคัญ ในเชิงอนุรักษ์ เชิงนิเวศ เชิงประวัติศาสตร์ก็ว่าได้แหละครับพี่น้อง มานำเสนอให้พี่น้องได้เห็นนะครับ เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วก็บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่น้ำท่วมสูงนะครับ เพราะว่ารอการระบายนะครับ แล้วก็ปีนั้นเป็นปีที่ฝนตกคักนะครับ มีพายุเข้าหลายลูก ทำให้บริเวณที่เป็นเคยเป็นตะเป็นหม่องจอดรถน้ำก็เอ่อจากลำน้ำขึ้นมาข้างบนครับพี่น้องนะครับ นี่คืออีกเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่า สองสาม ปีที่ผ่านมาก็ยังไม่มีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับฝนตกหนักทำให้มีบริเวณที่น้ำท่วมยาวนะครับก็ยังปกติอยู่ครับพี่น้อง นี่คือลำน้ำมูลนะครับ สะพานข้ามฝั่งระหว่างฝั่งอุบลกับฝั่งวารินนะครับ ยาวไกลสุดลูกหูลูกตานะครับ กับสัมผัสกับลำน้ำมูล ซึ่งเป็นลำน้ำมูลที่เป็นสิเป็นแม่น้ำที่เป็นหัวใจของชาวอีสานล่ะครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นชาวโคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานีได้อาศัยนะครับ เป็นพาหนะ เป็นเส้นทางของการเดินเรือ หรือเป็นที่ประกอบการทำมาหากินนะครับ การประมง การชลประทานต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายล่ะครับพี่น้อง นี่ความอุดมสมบูรณ์ก็เกิดขึ้นนะครับ บ่ว่าจะเป็นปลาบึกปลาต่างๆนะครับ ก็ได้ให้ได้ชุมชนวิถีชีวิตของชาวอีสานได้อาศัยนะครับ นี่คือลูกแม่น้ำมูลนะครับ เลือดแม่น้ำมูลหรือแม่น้ำมูลซึ่งเป็นสายหลักแห่งชาวอีสานใต้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งรัวๆนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากมหายศพาเที่ยวครับ มื้อนี้มหายศพาเที่ยวพานำเสนอนะครับ ลำแม่น้ำมูลในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับ และก็ให้พี่น้องเห็นสองฝากฝั่งระหว่างอุบลราชธานีกับฝั่งวารินโดยมีสะมีสะพานเสรีประชาธิปไตยนี่แหละครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ